สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะกับพามาเฮ็ดเนื้อยุ่ให้กินข้าวเช้านำกันค่ะนี่ค่ะ เครื่องต้มยำค่ะใส่ไปเลยค่ะมะขามเปียก ตะไคร้ค่ะกระเทียมเนาะค่ะ เสร็จ เกลือลงไปค่ะ
รสดีครับชูรส
รสดีกับชูรสหน่อยนึงค่ะ เดี๋ยวรอหม้อเดือดเนาะบัดนี้พี่น้อง
อืม
มาบัดนี้พี่น้องนะหม้อเดือดดีๆแล้วเนาะค่ะ ไก่ค่ะไก่บ้านเฮาเนาะค่ะโอ้ยลืมตัดเท้าดินี่
อืม
ต้มไก่บ้านค่ะเป็นโตเลยพี่น้อง ต้มเป็นโตไปเนี่ยต้มไปเปื่อยนะค่ะต้มยำเป็นโตแล้วให้น้ำบกคุณหลานเสริมก็ค่อยสิมาหามากินน้ำกันเนาะบัดนี้ค่ะไปตำเจียวส้มทาเลยพี่น้อง
อืม
โอ
ยุ่ยนะ
้ไก่มันไม่ได้เถ่านะพี่น้องเนาะคนบัวกันหลายแต่ว่าจะแซ่บดีค่ะนี่พี่น้องมึงดูค่ะไก่ละเอาไปตำเจียวเลยบัดเนี่ยเธอเขาน่ะ
ไปครับพี่น้อง นี่พี่น้อง
มาตำเจียวส้มพี่น้อง ตำเจียวส้มแซ่บๆค่ะกับต้มไก่น่ะ โรดค่ะน้ำตาลน้ำเด้อค่ะหน่อยนึง ตาลน้อยเดียวตัด กันสาสุดเสริมกินสุดเสริมบ่กินน้ำตาลไปเลยค่ะตำเจียวส้มก็ได้
นี่
กระเทียมค่ะ ต้มไก่นี่สดร้อนๆสีกเนื้อไก่แล้วต้องจ้ำแจ่วส้มเด้อค่ะแซ่บสุดพี่น้อง พอแล้วเอาใส่หัวหนึ่งซะ หอมแค่นี้ก็หอมละ ยังไม่ได้เปิดตัวนี้
น้ำปลา
น้ำปลาได้ค่ะพี่น้อง พอ
เรียบร้อยแล้วครับ
ใส่บักนาวละค่ะเนี่ย นาวได้ปะเนี่ยค่ะ เสียบพี่น้อง สมๆเลย ไก่บ้านมันแสบอยู่ละค่ะ ไก่อ่อนอีกปะเนี่ย คนเด้อค่ะเนี่ยพี่น้อง ซีมเบิ้งค่ะ ซีมกันเด้อค่ะ แดงดีปะ พริกแดงนี่มันเห็ดงามอีหลีเนาะเฉพาะมันเอาไปเห็ดยำขายเนาะเธอเนาะพริกกันเนี่ย
ไปครับพี่น้อง
ปึ๊บแล้วก็ใส่นี่นะค่ะ
ใส่หอมเข้าไปครับ
หอมใส่เลยเด็ดใส่เอาก็ได้
โปกหน้าเชียว
พี่น้องปกหน้าสวยๆค่ะ แจ่วหอม แจ่วส้มกินกับหนึ่งไก่ต้มไก่ค่ะ
ไปครับ
บายค่ะ
นี
สุกแล้วพี่น้องโอ้
่
โถง่ายค่ะ เอาน้ำออกก่อนเด้อ
ทงซะเนาะ แต่มันทงซะละ
เรียนลงทงเรียนลงสานี่เดี๋ยวมันเป็นทงแล้วเนี่ย ปึ๊บอึบอึบื
อ ม
ไก่นี่เหลือเป็นน้ำแน่น ขาหนึ่ง ไตดิ เครื่องในอยู่ในนี่ดิ ใส่นี่นี่แหละเนี่ย
ใส่ในต้มเลย
นี่น้ำซุป
น้ำซุปเพิ่น
ต้มยำค่ะแต่ว่าเขาต้มแบบเป็นโต สดร้อน
อากาศร้อนๆป่ะ
การร้อน
<laughs> สดร้อนๆนะ
มื้อนี้เอาหลายก็แดดค่ะ
ไปครับพี่น้อง
ไอพี่น้องกินข้าวน้ำกันไปเบิ่งแนวกินเฮาบัดเนี่ยค่ะค่ะแนวกินเฮาเนาะค่ะหนึ่งไก่กับแจ่วส้มพี่น้องแล้วมีส้มเห็ดนะคะส้มเห็ดนางรมแกงปลาต้มหน่อไม้แจ่วกะปิค่ะมาพี่น้องกินข้าวน้ำกันบัดเนี่ยค่ะ
นี่
มาเด้อบัดเนี่ยค่ะพี่น้องกินข้าวน้ำกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า มาแล้วจ้ากินข้าวนำกันโอ้โห
แซ่บๆ
ครับ
ต้มไก่ตัวใหญ่ๆ
เหลือแต่ว่าฮ้อนบ่นี่ละ
สวัสดีครับ
สี่ไข่พ่อให้จานรองอยู่ลุมเด้อค่ะ
จานร้องอยู่ลุง
โตเฮาหน่อยหลาย
ไปเส้นขวาเลย
โตหมุน
พี่
บ่แม่นพ่ออยากสดน้ำบุญ
โอ้ย
เบิ่งสีให้พ่อกับแม่
พี่เสียพี่
เอาแม่อาจารย์มาก็แม่
เสียป่ะ
สีให้มันเย็นแน่ นี่เอาออกกัน
ส้มเห็ดนะ
ส้มดีป่ะ
ครับอยู่
แซ่บส้มเห็ดแซ่บตัว
มองเสียบตัวนี้พ่อ อ้าว พ่ออาจารย์ดิ
เอาลงมัน
โอ้โห อ่อนแหทางนี่
เลยเอา
เอาจับไปให้
โอ้โอ้ไก่ตัวใหญ่จ้า
มาครับพี่น้อง
ต้มเป็นโตจ้า
อะไรหูดำ
เอาเลยอันนี้จะเอานี่เลย
ขามันบ่ไหนมัน
โอ้ยฮ้อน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 
แซ่บพี่น้อง
โอ้ย
ดีจะบ่ล่ะฮ้อนทีเด้
ยังฮ้อนอยู่เนาะปิยะ
หอนเลยครับ
วันหัวตะป่งเนาะพี่น้องเนาะ หัวตะป่งมา
มาแล้วจ้า
ข้าวน้ำกันค่ะ
นี่มา
เดี๋ยว
เอากระดอบปะ
เอาเนี่ย
เอา
เอาเห็ดปวก
ฝนมาตกเนี่ย
เห็ดปวกจะเกิดมาได้ยังไงพูดล่ะ
มาตก
แก่นนี่
นั่น
เห็ดปวกกับที่บ้านสิล่ะ ไปถ่ายอยู่เด้อฝนแบบ
เห็ดปวกว่าฉันเขาก็หายเด้อเห็ดปวก
เนื้อแซ่บดีเนาะ ไก่นุ่ม
ค่อยๆ ค่อยๆ
ไก่แม่ไก่ปู่อัน แซ่บต่างกันป่ะแม่
จ้างกันนี้ใช่ไหม
ไก่แม่กะสิ มันดีแซ่บอันเฮ็ดอันอ้อมกับมันต้ม
อืม
แต่ว่าอันไก่ผูเฮาก็มาโยย
มา ลาบก็แซ่บอยู่
โดยต้มเนี่ย
อืม ลงมาแซ่บ
ต้มเฮ็ดแซ่บเนาะ
เอาอยู่
มื้อหน้าเขาซื้อมาคั่นป่ะแม่
คือมาคั่น
เฮ็ดเรื่องเนี่ยป่ะเหรอ
อืม
เป็นยัง
ไม่ค่อยเห็นมันสมให้เฟืองอ่ะแม่
นี่ก็สมเฮ็ดอันนี้น่ะ อันนี้ฝาก
อันนี้เฮ็ดสูตรแม่เนี่ย
เพียงบ่แซ่บ
คันสูตรอันของนางแบบมาขายน่ะเพิ่นฉีกเอา
ยังไม่เห็น เรื่องเสียบนี่ใช่ไหมปึ๊ดปึ๊ดนิดเดียว
อืม
หนึ่งแล้วมาฉีกเอาแม่ งามๆเห็นปะคือเพิ่นขายเนาะ
โต๊ะ ใส่
อืมลองหั่นแบบนี้เหรอ
เชื่ออยู่เนาะ
อืม
แกงปลาขายออกไปเนาะ ต้มไก่ไปเลย
ตับกับนั่นอยู่ในนี่ได้ไหม
มา แล้วก็ไปบ่
มันไม่กินนี่เนี่ยอากาศร้อนขึ้น มันเป็นลมเป็นวินไปเด้
กินบ่ได้
กินบ่ได้
<laughs>
มันจะเป็นลมเป็นวิน
คิดแล้วบ่
มันผิด
แกงปลาข้าวเหนียวอยู่
ทำไมลุงไปเลี้ยงงัวท่านกินไปย่างดีท่าน
อืม ตัวสีเด้ ตัวสีกิน
พ่อมองพ่อเบิ้งอ่ะยุกูก็น้ำน่ะเบิ้งเห็ดหอนี่แล้วพ่อ
บางอยู่
ตรงกกตะแบงน่ะมีบ้าง
มันมีเหรอมันบ่ถูกเนาะ
บ้าง
มองอัน
อุ้ยเกียร์บ่ถูก
มันเอาออกตั้งแต่ปีเพิ่นฉีดยาคายานะ
เขาไปเก็บ
ตะกี้มันออก
ที่ออกดีดี
เขาไป
อืม
เก็บเพิ่นแล่นมาลัด
มีตลอดเนาะกินตลอดเนาะ
ออกจากน้องเดินจะออกให้พอกับเกียร์อยู่ประจำไม่เห็น
เฮ้ย
มีตลอดก็เกิดออกเรื่องสั่น
ปีนี้มันแล่นมาลัดมันเนาะ
เพิ่นแลมาลาบเป็นอย่างเขาออกไปกิน มันฉีดยาคายา ตายเลยเห็ด
เราเรื่องกาขาวมันเห็นงามบ่มื้อนี้
เสื้อเห็ดตายเลย
มันออกมาแล้ว
อืม มันไปหาน้องใหม่ปุ๊
มันงามมาก เราเป็นเก่งขึ้นแล้วท่าน
อืม
เห็นเราท่านน้อยดินเห็นเนาะ
ภูมิใจหลาย
รู้ว่าน้ำมันกินเนาะ
มันเด่นน้ำมันเนี่ย
น้ำไม่น้ำมัน
จำได้เนาะ
ในแง้งมาเลย
ลืม
นี่ออกกัน ล่น
แซ่บด้วยครับพี่น้องเป็นตัว
<laughs> มาแล้วจ้าแซ่บๆต้มโต
ต้มเป็นตัวแซ่บเนาะ
ต้มเป็นตัว
เข้ากับไปแล้วกึกกึกกักกัน
ดังกุดๆเนาะ แล้วก็ เกิดที่น่ะ เกิดที่เขาบัดนี้ เขาก็ได้
หอดปลาน้ำใหม่เนี่ย
แล้วต้มปลาแก้วคอใหญ่คอใหญ่คน อ่ะ คอใหญ่ แถวต้มไก่แหละคอใหญ่ก็ได้
เราเนมาส่ง โอ้ย
ไอ้น้องเอามาให้ ข้าวโพดกับมะพร้าว
อืม
คือมีเก่าพร้อม
เอามาให้ฟังเด้อ
มันจะนั่งเยี่ยม แล้วเพิ่นสิเมื่อบ้านหลงบ่ล่ะหรือเบิ่งถามน้องก็มึง
พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องสิเสียน้ำกันค่ะ น้องน้ำให้เพิ่นเอาข้าวอัน ข้าวโพดกับอีหยังก็
เผาอันนี้นะ
ข้าวอ่อนอยู่นะ พ่อปู่บอกว่าบอกข้าวอ่อนไปใส่ให้ของหวานอะไรนะเพิ่นก็เลยเอามาต้มมันมาขายเขาน้ำมันนะคะ เพิ่นจ้างมาขายเขาบ่แม่นเขาเจ้าของเด้อ
จ้างแค่เขาไปขาย
เพิ่นจ้างแก้เขาไปขาย
ตามเดียวกันนะทำมาให้เขา
แซ่บสมเห็น
สมพอดีเนาะ บ่สมหลาย
ผมเป็นคนเป็นต้มเขาตาแม่
แม่นต้มเขาแล้วก็แซ่บ
ต้มเขาอ้วนรั่วไปเลย
ต้มเขารั่ว ต้มเขารั่วแล้วก็คั่น ใส่
ไม่ค่อยเสียกับดีกว่า
มันหนาวเฮ็ดเหรอแม่เฮ็ดให้เพิ่นยอมเพิ่นเบิ่งนำ
เฮ็ดเขายังเอาก็ได้ครัวเอาก็ได้
ไอ้เห็นมักกันเนี่ยนะมักงามนี่ก็หนียังไง
เพิ่นสีกเอา
ได้ฉีกแล้วนะ
คือเอาก็ได้เขา
เพิ่นสิมันง่ายดี
อันนี้ซอยเอาซอยเอาซอยเอา
ใช่ใช่เลย แล้วนั่งเฮ็ดปวกอะไรเพิ่นก็เฮ็ดสมเนาะ สมเฮ็ดปวกพี่น้อง
ปีนี้มันจะออกอะไรปีนี้ ถ้าอื่นมันออกเอาซ้อนนี่นี่ดอกยังไง มันกิน
มาเฮาก็รอฝนนี่ล่ะค่ะ
อยากเห็นน้องมัน
คนนี้นะ
ปลาเขานี่แห้งจนกรอบเพื่อมือ
อืม ก่อน
ปลาแห้งก็ยังมีส่งเรื่อยๆเด้อพี่น้อง ปลาแห้งก็มีส่งเรื่อยๆค่ะ กินไก่แม่มักส่วนในที่สุด
มักทาน
<laughs>
เอาหมดเลยก่อน
ผู้ใดมามักหัวนะมีคนมักหัวหรือผู้ใดเนาะ
นี่พวกคุณมักหัว
อืม
มักหนังมันนี่
หนังแซ่บ
หนังเสียบ คือหอดสมัยตะกี้เป็นเด็กหน่อยน้ำกลนพอ
แม่แล้วมักขากับตีน
อยู่นี่ไม่เคยทุกคนเขาปะทุกคนเราไปเลย
มีมาแม่สมัยตะกี้
มีบ่แม่
อืม มันคือคนเนาะ
เพิ่นจะเบิ้งหมองปากเพิ่นเขาเบิ้งหมองตื่น
เบิ่งหม่องเนี่ยเบิ่ง
เขาล่มเขายังที่น่ะว่าปีนี้เขาจะล่ม
จะบอก
มันกรอบๆไม่ถึกอ่ะ
ฉันเป็นผู้อุ้มมันงามน้ำก้นพามเนี่ยพามกับตัว พอตายขามบันน่ะพอป้าน่ะ
อืม
เพิ่นก็ สวดแล้วแล้วเพิ่นก็นี่ให้พามเอาก้อนพามกับสีมันจะคาตัวกับเครื่องในน่ะ ไอ้พามเบิ่งว่าเขาล่มเขาบ่ล่ม
แล้วก็ได้กินบ้างกินอะไรอยู่อ่ะ
เขาก็กินแล้วเนาะ
นี่ได้ ไปบ่ควร
แต่ว่าผลนี่เนี่ยเขาก็สีกับเส้นหนึ่งก้อนน่ะก็ยกลงไปเพิ่นต้องลุ่มมันนี่
ไม่เอาอย่างปูเขาก็กินอะไรอยู่น่ะ
หาบัตรเขาเจ้าหาบัตรมาเด้อคนเอ้ยสุดท้ายเลยแม่นแล้วบัดนี้ ดับเทียนดับหยังก็แม่นล่ะ
แปลกอีหลีเด้เห็นเนี้ยคนเลี้ยงนั่นเลี้ยงสารเลี้ยงหยังบ้าง มันก็จืดว่ะเนาะ ผลไม้นี่นะ
ที่กินเนี่ย
เป็นสีจ้ะ
นะพ่อ
นั่น ตั้งไว้โดน
<laughs> หมาเจ้าซื้อมากินกับตั้งไว้โดดส่วนเขาจะกินเมดนะ ก็ยังไม่เห็นจืดปะนะ
นั่นเรียนภาษานั่นเรียน
แม่ปะ
เฮ้ย นี่ร้านในดวงนะภาษานั่นน่ะเอ้ามันยิ้มมาแล้วยกมาไปเท่านั้น
นี่อันนี้ เสียบ
เป็นไงจ้าเก็บปีกซะก่อน
มีกระจับจ้ะ
เนื้อยุ่ยดีป่ะพี่น้อง เนื้อเนี่ยแซ่บเหรอ
เนื้อปีกเนี่ย
กระดูกกรอบครับมัน
ได้สำนีพอดี
เนาะ
อันหน่อยก็นี่เขาก็แซ่บ สิแบบว่า
มีเอโป
เจ็บแขนก็ได้
<laughs>
กุยนะ กุยนะ บ่ค่ะ
มันยังไม่มีกล้ามเนื้อ เกโปเหม็น เป็นยังเพิ่งขึ้นกี่แค่โป้วะ ขี่ไก่อะไรคือละ
ขี้ไก่
ตอนโป้หน่อยมันจะใส่
จักมันขี้ไก่ละลานบ่เหม็นปานใดเด้ล่ะ ขี้ไก่โป้น่ะเหม็นเลยเด้
นั่นน่ะ
เหม็น
มันแบบโป้ๆสิเหมือนแบบ
จัก ผมหาเอิ้นนะ
พออย่างคือโป้พ่อ ยักษ์เลย
ก่อนโป ก่อนไง
ก่อนไงก่อนโป้ใช่ปะบาสคือโป้ว่าเป็นก้อนเป็นอยี่นี่แหละเป็นเร็วๆ หมดแล้วสิว่าเรื่องไก่โป้
อยู่ที่ห้องเป็นก่อนนะ
รวมมันแล้ว
อย่าไปทวงเพิ่นเพิ่นอยู่ตื่น ทวงเนี่ยบ่ได้ดิ
โอ้ไทยนั่นแหละมันเบิ่ง บ่าวเบียวเฮ็ด เฮ็ดนิ้วมือบ่อีก
เลยไปถึงว่า
เออไม่ต้องตีแล้ว ยกมือขึ้นให้มันหยุดเลย
พอไปถึงว่า
ติดไม้กันเท่าให้พ่อเลยเรียกหัวล่ะ คือจะมีหนังเนาะ พระฤาษีเนาะ
เออเฮ็ดดีเว้ยเอาไว้เป็นเฮ็ดอันสู้กวนนี่ก่อน อันนั้นนั่นแม่ แม่เขาเวียดนะ
อืม
สู้ซกบ่
รู้สึก มันไปแห่พระเวทอ่ะไปเพิ่นแห่พระเวท
มันแห่พระเวียดแล้วก็ได้สู้ซก เออเฮ็ดดีแล้วอีนี่
เฮ็ดฝ่ามือบ่เบียด
อืมจ้ะ กินบะเป็น
แซ่บแล้ว ดีขึ้นละ ดีกินมาเยอะของ
เนี่ยไม่ค่อยหมดแดงครับ
ว่าเนี่ยจะได้กินมาเยอะ
แล้วบัดนี้ เป็นต้น
มาเล่นไหม
เพราะว่าเขากินเยอะ
มาเล่นไหมเสื้อหลับเท้าแสบสุดเนาะ
มันมีพันหวานเนี่ยกินดิบเลย
เนี่ย
จับต้องห้องจะ
ตับตับอยู่นั่นน่ะ
เนี่ยว่า
ห้องจะจับจะได้กินบ้างดิไหม
ว่าเป็นเด็กได้กินอยู่ดิ มันขึ้นมันทีนะมันเลยทางหยอกขึ้นหยอกขึ้นมันบ่ขึ้นหยอกเท่าเดียวนี่นะ
ปลูกน้ำปลูกนี่มันก็คือไหนปะโถยุพี่น้อง
ขึ้นแล้วดิบอก
ดินแก้นหลายข้าง
ขึ้นเริ่มยืดได้ละ
ตอนเขาปลูกเขาก็โอเคเยอะเพราะว่ามันเป็นดินไหม
ที่ได้เริ่มขึ้นแล้ว
บัดดินเพิ่นแน่นละแกนกัน
ต้นบอกมีเนี่ยจะได้กินเป็นโฮมคนโม
ห้องน้ำไม่กบอันนั้นเนาะกบสงสารเนาะห้องน้ำงาม
ต้นบอกต้องเป็นมาไว้เนี่ย
ต้องเป็นมา
ต้องเป็นมาแล้ว
ถ้ามันมีที่อีกหน่อยนึงเนี่ยเขาปลูกกบสงสารไว้จะสองต้น
ว่าเป็นต้องปุยไฟไว้เนี่ย
มันยังอยู่ดิ
ต้องพันไงล่ะ
แต่อันนี้เป็นจับหน่อยเดียวใช่นะ
แต่ว่าดินเขานะมันสีไงปะ
เดี๋ยวมันยังมันไม่ยังเถอะ
เนี่ยก็สอง ไป
เนื้ออะไรกับแค่เนาะ
เสาของเรา สายไฟยังเหลือบ่วะ เหลือไม่ไหว ติดตัดเสียบจริงๆเลย
ก็รอนายกไม่เนี่ยแหละค่ะ มันติดต่อไฟมาให้บ่พี่น้อง
เรามาใส่สาราบ่มา
ถ้าแม่นมาเพิ่นได้ไฟมาละอ๋อ
เบิดทงแบบหงเบิดทง
อ่อนสอนให้บ้านเพิ่นพี่น้องไปเก็บเห็ดน่ะอยู่ในป่าในดงพุ่นน่ะ ไฟฟ้าเข้าถึงค่ะอันนี้อยู่ในเขตเทศบาลเมืองนี่เนี่ยค่ะ ที่เสริมอยู่เนี่ย หลายๆท่านเพิ่นก็งงมาเอาคือยังบ่มีไฟฟ้าจริงๆนะ
เพิ่นเห็นไฟอันนี้มันว่ามันไฟอันเฮาใส่ได้เด่น
เสาไฟกระเด็นผ่านนะค่ะเห็นบ่ค่ะ จะบ่มีไฟฟ้าใส่ สาวก็หลังคาเรือนแล้วเนาะแม่เนาะ
เอาตัวละ เอาเกียรติมันมาบ่
แล้วมันมาเนี่ย
สาวกลัวล่ะ
เขาก็ฟังรักเล็กของมาเอา เล็กเครื่องแขนเนี่ยฟังเขามาเอา ฟังเลี้ยงหนามัน
โอ้แซ่บ
แซ่บบ่เนาะเป็นเหมือนเกิด
ให้แต่มาขอพวงขอตัดอีกแค่หรอ
ถ้าแม่ต้มแล้วก็ต้มแซ่บอยู่มื้อนั้นก็ต้มใส่ใบหยังก็แม่ ใบต้มต้อย
กินก่อน
เจ้าอันมากแบบนี้
มันมาต้มเป็นโตนะแซ่บ
มีสีเด้
มันได้สีมันได้แซ่บเนาะ
แบบคนละอย่างเลย
แต่คนละอย่าง พอละค่ะอิ่มละ
เย็น
ไก่ตัวหนึ่งกับพอดีครอบครัวพอดีแซ่บค่ะพอดีอิ่ม <laughs> สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็สิเอาไว้ซ้ำนี้แหละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อค่ะ
นั่นล่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะมื้อนี้พามากินข้าวเช้าน้ำกันเนี่ยค่ะ
ท้องใจแล้วครับพี่น้อง
ข้าวเช้ากับข้าวง่ายเนี่ยละเลยค่ะแล้วเด็กก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์ให้น้ำเด้อค่ะสวัสดีค่
พอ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 
สวัสดีจ้า
ะ
ครับ
<laughs> แล้วเจอมาพี่น้องเด้อค่ะ
<laughs>